สวัสดีค่ะครูพิมพาทองรอดนะคะ หรือครูนุ่น สอนอยู่ในสาขาวิชาการบัญชีค่ะ จากวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสอง สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า เราไปดูกันเลยนะคะว่าช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า หมายถึงเส้นทางการนำผลิตภัณฑ์ สินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคคนสุดท้าย หรือจะหมายถึงกลุ่มของสถาบัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับขั้นตอนที่ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการเป็นที่หาง่ายสำหรับการใช้หรือการบริโภคค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะของช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ ลักษณะของช่องทางการจัดจำหน่าย หนึ่ง เป็นเส้นทางที่ผลิตภัณฑ์เคลื่อนย้ายจากผู้ผลิตไปสู่ลูกค้า และ สอง ในช่องทางการจัดจำหน่ายประกอบไปด้วย ผู้ผลิต ผู้บริโภค หรือผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม และคนกลาง ความสำคัญทางช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ หนึ่ง ช่วยให้สินค้าและบริการถึงมือผู้บริโภคมากขึ้น สอง ช่วยให้ได้รับข่าวสารหรือข้อคิดจากผู้บริโภคได้มาก สาม ช่วยลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลดลง ให้สินค้าได้ราคาที่ถูกและได้รับผลกำไรเต็มที่ สี่ ช่วยเพิ่มปริมาณการจัดจำหน่ายได้มากขึ้น และข้อที่ห้านะคะ ช่วยให้ธุรกิจสามารถวางแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่องทางการจัดจำหน่าย สินค้าอุตสาหกรรม สินค้าบริโภค เราไปดูนะคะว่าสินค้าอุตสาหกรรม ช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม เป็นการกำหนดช่องทางการจัดจำหน่ายขึ้นมาก็เพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับผู้บริโภค เพื่อให้มีโอกาสในการเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ตรงกับความต้องการ โดยทั่วไปมีการเลือกใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง ช่องทางทางตรง และแบบที่สอง ช่องทางทางอ้อมค่ะ ช่องทางทางตรงเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ไม่ผ่านคนกลาง ช่องทางทางอ้อมเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ผู้ผลิตเคลื่อนย้ายสินค้าผ่านคนกลางไปยังลูกค้า เราไปดูเส้นทางนะคะ ช่องทางทางตรง ผู้ผลิต ไปถึงผู้ใช้สินค้าอุตสาหกรรม ช่องทางทางอ้อม ช่องทางทางอ้อมที่หนึ่ง ผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย ผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม ทางอ้อมที่สอง ผู้ผลิต ตัวแทน ผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม และก็ช่องทางทางอ้อมที่สาม ผู้ผลิต ตัวแทน ผู้จัดจำหน่าย ผู้ใช้ทางอุตสาหกรรม ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าบริโภค ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าบริโภค หมายถึง ทางที่สินค้าบริโภคเคลื่อนย้ายจากผู้ผลิต ไปยังผู้บริโภคคนสุดท้าย การจัดจำหน่ายสินค้าบริโภค สามารถเลือกช่องทางการจัดจำหน่าย ได้เช่นเดียวกับสินค้าอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือทั้งทางตรงและทางอ้อม ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดช่องทางการจัดจำหน่าย หนึ่ง ลักษณะของตลาด สอง ลักษณะของสินค้าและบริการ สาม ลักษณะของธุรกิจ หรือองค์กรการผลิต สี่ ลักษณะคู่แข่ง ห้า ลักษณะคนกลาง และหกนะคะ ลักษณะทางสภาพแวดล้อม อันนี้จะเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ การตัดสินใจเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะมีการตัดสินใจเชิงคุณภาพ แล้วก็การตัดสินใจเชิงปริมาณ เราไปดูนะคะว่าการตัดสินใจเชิงคุณภาพ หนึ่ง ความเหมาะสมของสถานที่ตั้งคนกลาง หรือร้านค้าปลีก สอง ความสะดวกความเหมาะสม ของสิ่งอำนวยสะดวกและบริการค่ะ การตัดสินใจเชิงคุณภาพข้อที่สามนะคะ ลักษณะของผลิตภัณฑ์ ตลาดที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ชื่อเสียง ความซื่อสัตย์ และความศรัทธาของสถาบันการผลิตค่ะ ต่อไปนะคะ การตัดสินใจเชิงปริมาณ การตัดสินใจเชิงปริมาณจะพิจารณาจากผลกำไรหรือผลตอบแทนที่มากที่สุดค่ะ จึงสามารถคิดเป็นตัวเลขได้ ต่อไปนะคะ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับช่องทางการจัดจำหน่าย จะมีอยู่สามบุคคลนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผู้ค้าส่ง สอง พ่อค้าคนกลาง และ สาม ร้านค้าปลีกค่ะ เราไปดูนะคะว่าพ่อค้าส่งหมายถึงอะไร พ่อค้าส่งจะเป็นคนที่ช่วยให้ผู้ผลิตไม่ต้องติดต่อกับลูกค้าครั้งละหลายหลายรายนะคะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดจำหน่าย แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในทางการเงินด้วยนะคะ สอง พ่อค้าคนกลางนะคะ พ่อค้าคนกลางช่วยลดปริมาณการติดต่อให้น้อยลง ช่วยแก้ไขปัญหาในการจัดจำหน่ายสินค้าคราวละมากๆนะคะ ช่วยแก้ปัญหาการจำหน่ายสินค้าหลายชนิด และสุดท้ายนะคะ ร้านค้าปลีกค่ะ ร้านค้าปลีกจะทำหน้าที่ประสานงานซื้อขาย ถึงมือลูกค้าคนสุดท้ายนะคะ ปัญหาช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ อันนี้ผู้ผลิตจะต้องพบเจอแน่ๆเลยนะคะ หนึ่ง ผู้จัดจำหน่ายเหล่านี้ จะต้องการกำไรที่สูงสุด โดยไม่คำนึงคุณถึงคุณภาพของสินค้า สอง ผู้จัดจำหน่ายทุกประเภทไม่ค่อยให้ความสนใจ ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคนะคะ และ สาม เป็นผู้ที่ทำหน้าที่จัดจำหน่ายมาเป็นระยะเวลาที่นาน ดังนั้นบุคคลเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อ ผู้บริโภคนะคะ แล้วก็จะไม่สนับสนุนสินค้าที่เกิดขึ้นใหม่ๆ สี่ ผู้จัดจำหน่ายประเภทต่างๆ ที่ไม่มีความรู้ในสินค้าและบริการ จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกเบื่อหน่าย ห้า ผู้จำหน่ายมีปัญหาด้านทางการเงินนะคะ ก็ทำให้ผู้ผลิตไม่ได้รับเงินคืนทุนนะคะ สำหรับวันนี้หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับช่องทางการจัดจำหน่าย นักเรียนก็ไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับธุรกิจนะคะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ